ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เขามาอยู่กับคอกคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
กล้วยข่อยหิวหญ้าพี่น้อง
โอ้เพิ่นหิวหยะ
ถึงแดดฮ้อน
เอาครับผมเอามือนี้
เอาเอา เอาเมื่อนี้วันที่สองตุลาคม
ครับ
สองห้าหกเจ็ดเด้อ
ครับผม
เอา ไอ้ เมื่อนี้เป็นคลิปที่เก้าสิบห้า
อี พี ที่เก้าสิบห้าเนาะครับ
ใกล้จะครบร้อยแล้วพี่น้อง
ครับผม
นับมาจากต้นปีพนละวันที่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งมกราปีนี้ละใกล้ครบเก้าใกล้ครบร้อยแล้วเอา
ครับผม
บาทนี้กะก่อนอื่นขอบคุณ เอฟ ซี พญายไก่ก่อน
ครับ
เอาลูกเก่าเด้อลูกเก่าเจริญแม่สาวน้อยสองตัวแม่
ครับผม อืมครับ
ลูกเก่าเจริญไปหาไอ้พ่อประจนเด้อ
ครับผม
อำเภอเขาค้อจังหวัดไอ้เพชรบูรณ์
ครับ
จัดทรงเรียบร้อย
ครับผม
ตัวที่สองลูกเบิ้มพันล้าน
ครับ
ไปหาคุณพ่อลักเล่เด้อ
อืม
สีเล่าม้วนมวน
คุณพ่อรักเล่เนาะ
ลักเล่
ครับผม
อยู่วังสามหมออุดรธานีเฮ้านี่ละ
ครับผม
เอาจัดทรงเรียบร้อย
ครับ
เอาให้คำคำคุณคุณเด้อผู้เอาไปออกแม่แพ้ลูกเลี้ยงง่ายๆกินยาเก่งๆ
ครับ ครับผมเอามือนี้เฮามีนำเสนอพี่น้องจักตัวพ่อ
สองไล่กัน
อ่ามือนี้มีอยู่สองตัวสองรายการเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ทองเบิดสุโตเด้อพี่น้อง
อืมเป็นควายแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้ออ่าก็คือ
อะไร เอาสายเพชรอุดรตัวแรกก่อน
อืมตัวนี้เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อนี่สายเพชรอุดร
แม่นเพิ่นอยากหยาทั้ง ฮ้อน
<laughs> ทั้งฮ้อนทั้งหิวหญ้าทั้งอยากเข้าห่ม
ไปหาจังหวะไทยคืออย่างนี้บางหันกัดสวดมาบางหัน
อ่า เอาจับเพิ่นขึ้นไหมพ่อจับเออจับเข้าให้พี่น้องเบิ่ง
อ่า ลาลาอีพ่อขอเวลาสักหน่อยแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นห่วงกินหญ้าพี่น้องห่วงกินแต่หญ้าเบิ่ง
ให้พี่ให้น้อง กล้วยแม่นี่ท้องแปดเดือนกับไอ้สร้างอุดร
อืม
ฮึบ
สถานะของแม่เพิ่นตอนนี้คือเพิ่นท้องเด้อพี่น้องเด้อท้องแปดเดือน
เปิดไว้สามสิบเก้าคะแนน
แม่นพี่น้องท้องแปดเดือนกับสร้างอุดรเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาท
เป็น เป็นจังไดมูเจ้าว่า
อ่าส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
ฮะ
สูงหลายปานใดครับ
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
ตะกี้ร้อยสี่สิบผลลำเอ
โอ้คือ
แปดเดือนแล้วไหมเนาะ
แปดเดือนเก้าเดือนสิบโอ้ยใกล้แล้วต้นนี้พี่น้องเอ้ย
ใกล้ได้กินน่องแล้ว
แม่นสิว่าใส่เกี้ยวเข่าดิพอดีดิพ่อ
ปลูกผักนั่งเลือดสิท่านแน่บ่ท่านแน่
พี่น้องครับผม อืมครับผม
เอา
เนี่ยเป็นท้องที่ใดพ่อ
อ่า ท้องที่สาม
เป็นท้องตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อเปิดไปสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องสำหรับสายอ่างๆเนาะสายเนื้อหนังเนาะพ่อเนาะ
งาน สายเพชรอุดรเฮ้านี่ละ
ป้าพี่น้องเบิ่งวงเขางามๆพี่น้องเนี่ยเชื่องเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพอเบิ้งโอ้ยเพิ่นก็จะเป็นห่วงกินยาตาแต้มแก้มจ้ำพ้น
<laughs> เว้าเลี้ยงเชื่องนี่เชื่องแห้งครับเนี่ยเห็นบ่
เอ้า
เพิ่นอยากห่วงกินหญ้าแน่ได้ซื้อพี่น้อง
ตาแต้ม แก้มเจ้ากระจำเอ้า
เนี่ยครับผมเนี่ยอยากกินหญ้าว่าตรงๆเลยพี่น้อง
รับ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 
เนี่ย
รับประกันการกินยาเลย
เห็นบ่ครับผมเบิ่งนี่แหละป้าดปลาบักใหญ่พี่น้องเบิ่ง เนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้ออัตลักษณ์มีเด้อพี่น้องเด้อนี่อ่องข้อขาวสองอ่องครับผมนี่โอ้ขาวใหญ่ๆครับ
เอา ผู้ใดถือ
เนี่ยกีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับผมเนี่ย
ผู้ใดถือเรียกถือเบอร์มาว่านนี่เด้อ
พี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้นี่ก็คือสายสายอ่างเนาะพ่อเนาะ
แมนเบิ้งเบิ้งไทยเบิ้งไทย
สายอ่างสายเพชรอุดรสายเพชรอุดรสายไอเพชรอุดรเก่าพี่น้องอ่าสายเก่า อืม
อ่ะจังสี่แล้วโทรมาจังสี่แล้ว เอฟ ซี ก็ได้
อืมครับผม
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวจังสิเว้า
ครับ ครับกดว่างมาก็ได้พ่อเออ
เออเออ
เอฟ ซี ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามหลายๆพี่น้อง
เอา ครับก็เลยได้ลงให้อันนี้ก็สดๆร้อนๆไปซื้อน้ำเพิ่น
อืม
แต่ว่ารับประกันเบิดรับประกันตรวจไอ้ ตรวจท้องตรวจหนังเรียบร้อยประกันขาทกขาถอน
ครับนี่พี่น้อง
เมื่อเพิ่นกินยานี่เพียงพี่น้อง
ครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมที่เพิ่นกินหญ้าเนาะก้มกินหญ้าพี่น้องเบิ่ง
อืม ไปจั่งใด พูด
อ่าพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะนี่แหละสายอ่างพี่น้อง
พูด
อ่าสายทรงลูกด้วยพี่น้องเด้อเนี่ยสายทรงลูกสายอ่างพี่น้องเบิ่งวงเขาครับผม เนี่ยวงเขาเปิดกว้างพี่น้องเนี่ยเบิ่งต้นโตเลยครับผม
เอาจังสันเด้อเปิดไว้สามสิบเก้าท้องแปดเดือนกับสร้างอุดรพี่น้อง
ครับผมนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งท้ายครับผมเบิ่งท้ายเบิ่งหางตอนนี้คือโอ้เหลี่ยมโตนี่ออกออกมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอาเบิ้งเบิ้ง เปิดมือเอา บ่ผิดหวังแน่นอนเปิดไว้สามสิบเก้าคะแนน
ครับเนี่ย
ซื้อหนึ่งได้สองเนาะ
ครับสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อซื้อหนึ่งได้สองเนาะอ่าผู้ใดที่กำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น อืม
อ่า นี่แหละคือว่าผู้ใดหมานวังหันละพี่น้องอืมหมานรางวัลที่หนึ่งวังหันละเนาะ อ่าก็เอามา
<laughs>
ไปซื้อไปไว้ใส่คอกใส่หมูไว้พี่น้อง
เอา
เอาไปเลี้ยง เนี่ยครับผม
เป้าเขาพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้สิจันจอมอมา
ครับ
ใกล้สิได้อันนั้นแล้วใกล้สิเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเราซื้อไปจิ้มไว้ก่อนเด้อ
ครับผมเอาเมืองกับตัวต่อไปเลยครับ
เอา ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองนะครับ
ครับผม
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงร้อยสี่สิบบวกลบ
ครับผม
สถานะเพิ่นทองแล้วเด้อสามเดือนครับโรนัลโด
ครับผม
เอา
อ่าตัวนี้ก็คือสถานะเพิ่นก็คือตอนนี้เพิ่นสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ
แมน
อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบอ่าสถานะเพิ่นก็คือเพิ่นท้องกับพ่อโรนัลโดได้สามเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดไว้ ห้าสิบห้าคะแนน
ครับผมเพิ่นเป็นแม่ท้องเด้อพี่น้องเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
เอา
อ่าท้องสามเดือนรับประกันท้องเด้อพี่น้องเด้ออ่าเป็นท้องที่ใดพ่อ
เอา ท้องไอ้ท้องที่สองค่าท้องนี่
เป็นท้องที่สองเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกที่สองอยู่ในท้องของเพิ่นเนาะ
แม่
เบิ่งนี่แหละพี่น้องป้า
โอ้ได้เงาคักพี่น้อง
โถเนี่ย เงาบ่เงางามบ่งามให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อ่าผู้ใดที่กำลังมองหาสายเผือกเนาะอ่าสายเผือกสายสะอาดพี่น้องสายสีชมพู
เอา พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไก่เปิดคะแนนบักเลี้ยวเลยเพราะว่าวัยรุ่นใจร้อนหลาย
เนี่ยเป็นเผือกง่ายพี่น้อง ครับเปิดเท่าไดก็พ่อเปิด
ห้าห้าสิบห้า
เนี่ยห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้ออ่า สถานะเพิ่นตอนนี้คือเพิ่นท้องกับพ่อโรนัลโดได้สามเดือนสามเดือนกว่าแล้วล่ะพี่น้อง
นี่ละ โอ้ รูปรูปรูปหัวหูหูควายตัวนี้
อ่า นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเปิดรูปหัวนี่
ที่ไป ที่ไปอยู่กับเพิ่นให้อยู่กับพอ
ครับ รับตามุยมุยอยู่พี่น้อง
โอ้คักไรเบิ่ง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 ขันเขาเบิ่งเปียงนี่มีติไอ้ขันเดียว
เนี่ย อืมครับผมนี่คือได้ลูกตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
คือมือคือลูกแรก แม่น
ครับผมได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวพ่อเบิ่งช่วงอกกันนะครับ
อ่ะเอาเบิ่งงัดเลย
เนี่ยพี่น้องเบิ่งช่วงอกครับผมเนี่ยโอ้เผาใหญ่ๆเลยนะครับคุณ เออเนาะพี่น้องเอ้ยเดียกกระไรพี่น้อง
เอา ธรรมดา
เนี่ยครับผมแข้งขาจีบเล็บจีบเท้าดีครับผม
หน้า หน้าฟ้าหน้าฝน
เนี่ยครับผมเอาเบิ่งช่วงท้ายเพื่อนเนี่ยพ่อ
แต่ว่าควายตัวนี้เป็นเงาเงาพี่น้อง
ครับเป็นกล้วยที่ลำตัวยาวพี่น้องเบิ่งท้ายใหญ่ๆเลยครับ
อืม โอ้ เอาเบิ้ง
เนี่ยพี่น้องไทยหางใหญ่แห้งครับผม
เอาแดดออกอีกแล้ววันนี้ เดี๋ยวก็ฝนตกนี่วันนี้เถอะเบิ้งเด้อ
เที่ยวแดดเที่ยวบดอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวก็ฝนตกเถอะเบิ้ง
อืมเนี่ยครับผมตอนนี้เขาก็ทายกันประมาณเที่ยงนี่แหละพี่น้อง
เอกละหาจังหวะ
เวลาเก่าครับผมอ่าช่วงนี้ก็เป็น
หน้าฟ้าหน้าฝน
หน้าฝนครับผม
เขาว่ามันหนีมาฮอดวันที่สาม
อืม
บัดนี้ก็สีหนาวแล้วบัดนี้
ครับผมเนี่ย
ฝนส่งท้ายเข้าแล้วพี่น้อง
จะตามงานพี่น้องเมื่อกี้บัดนี้
ฝนส่งท้ายเข้าแล้วผู้พ่อสิตันไว้ก็ตันไว้เด้อน้ำ
เนี่ยเอาต้วนให้พี่น้องเบิ่งได้
เอาควายแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบสถานะทองโรนัลโดได้สามเดือนเด้อ
ครับผม
เปิดคะแนนไว้พี่น้องห้าสิบห้าคะแนน
ครับ
เอา กูเจ้ามากูเจ้าก็โทรมา
ครับผมนี่ก็คือเฮาเอกสารนี่เฮามีทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
มีทุกตัว
ตัวที่หนึ่งท้องช้างอุดรตัวที่สองท้องพ่อโรโดนะครับเนาะอ่าเอกสารเขาก็มีครบทุกตัวครับ
กันซื้อไปยกคู่นี่ก็สิลดพิเศษ
อืม
ซื้อสองบัตรได้สี่นี่พี่น้อง
ครับผม
เออมัน
นี่
เอา
นี่แหละพี่น้องเอาพ่อฝาก เอฟ ซี นะครับวันนี้
เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกการติดตามเด้อแม่นั่งแม่โอ้ยคนโทรมาหลาย
ๆครับผม
ไปใกล้หามาอีกเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า ครับหาโยแต่ว่าจักสิได้ตามใจเจ้ามากบ่กับบ่โลงามเพิ่นงามโต
งามเพิ่นงามโตเนาะ
แม่นคนเฮาความงามความชอบนี่ความมักบ่คือกันเนาะ
ครับผมช่วงนี้ก็ราคากล้วยก็หูซื้อว่าขยับขึ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ขยับหลายแล้วมันไกล
เพราะว่าอีกอันนึงก็คือกล้วยเพิ่นเริ่มอึดแล้ว
แม่น
ตัวดีๆงามๆเดี๋ยวนี้หายากเด้อพี่น้องแทบสิสิบ่ค่อยเห็นแล้วครับผมเห็นอยู่แต่ว่าราคามันก็สูงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าช่วงนี้ก็ดันไม่พี่น้องแล้วเอาเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอ่าก็บ่ได้เปิดผ่านหลายเด้อพี่น้องเด้อก็จะต่อหลายเด้อพี่น้องต่อพอสมควรพ่อ <laughs> เพราะว่าเฮาก็ร่วมส่งให้เนาะพ่อเนาะอ่านี่แหละครับผมเอาพ่อพ่อไก่นี่ก็คือที่สำคัญเลยคือร่วมส่ง
อยู่ร่วมกันได้หมูเจ้าอยู่ได้ข่อยก็อยู่ได้ข่อยบอกกับไล่หลาย
ต่างอยู่ได้เนาะ
ก็สั่นข่อยบ่ได้ขายเบิดสุคลิปหรอก
ครับผมต่างคนต่างอยู่ได้พี่น้องครับผม
อยู่ได้สุคน
ครับผม
เออกับหูจักอยู่เงินค่ามันหายากขันบ่ได้เงินดิจิตอลกับคือบ่ได้
เอาสำหรับคลิปนี้ครับผมไม่อย่างไรเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ